มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอมมี่เคลื่อนไหวแล้ว ขอโทษเมรี พร้อมทำหน้าที่พ่อของลูก หลังจากเป็นประเด็นร้อนๆมาหลายวันกรณีที่เมรีคัมภีร์ ลูกสาวของปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ออกมาเปิดเผยว่าเธอกำลังตั้งท้องได้สามเดือนแล้วนะคะ และพร้อมที่จะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว โดยไม่จำเป็นต้องมีพ่อของลูก แม้ว่าเมรีจะไม่ได้บอกชื่อชัดเจนว่าแฟนเก่าคือใคร แต่ว่าชาวเน็ตก็ทราบว่าก่อนหน้านั้นเธอเองคบกับแอมมี่ แอมมี่ชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์ ทำให้คนต่างวิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายชายสนั่นโซเชียลค่ะ ซึ่งต่อมามีการที่ต่างฝ่ายต่างเคลื่อนไหวผ่านทางสื่อโซเชียลและโจมตีกันอีกฝ่าย กลายเป็นดราม่าที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะคะ ล่าสุดค่ะนักร้องหนุ่มแอมมี่ได้โพสต์ข้อความขอโทษฝ่ายเมรีคัมภีร์กับทุกๆเรื่องราวที่ผ่านมา และยังบอกอีกว่าตนทำหน้าที่พ่อที่ดีของลูก หลังออกจากเรือนจำนับเป็นช่วงเวลายากลำบากที่สุดช่วงหนึ่งของชีวิตการเป็นนักดนตรีของผม การดิ้นรนกลับมาทำเพลงเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ ณ เวลานั้นได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิต เธอหยิบกีตาร์ใส่มือผมอีกครั้ง เธอคือคนที่เล่นกีตาร์กับผมคนแรก เธอคือผู้ฟังคนแรก คนที่ได้ยินทั้งเนื้อร้องทำนอง จากเพลงที่กำลังถูกแต่งขึ้นมาอีกครั้งจากปากของผม บ้างก็ดี หรือบางทีเธอก็หยิบมันมาฟังคนเดียว ผ่านทางโทรศัพท์เครื่องเก่าๆที่เราใช้ในการทำเดโม นับว่านานพอดูเลยแหละจนกระทั่งโชคเข้าข้างเรา เราได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลง สถานการณ์ทุกอย่างค่อยๆกลับมาดี ในเส้นทางสายดนตรี เราเองเริ่มกลับมาทำวงดนตรี เริ่มมีงาน เราทำ เอ็ม วี ด้วยกัน ทีมเราเริ่มใหญ่ขึ้น มีเพื่อนร่วมทางมากขึ้น ขณะเดียวกันความสัมพันธ์ของเราสองคน เริ่มไปในทิศทางที่แย่ลง จนถึงขั้นต้องเลิกรากันในที่สุด ซึ่งในส่วนนี้ผมผิดเองที่ไม่สามารถรักษาความรักของเราไว้ได้ ในวันที่เมย์บอกผมว่าท้อง ผมขอโทษที่ช่วงนั้นผมไม่สามารถทำหน้าที่อย่างที่พ่อควรจะทำ ผมขอโทษนะเมรี ตอนนั้นอารมณ์และโทสะครอบงำจนไม่สามารถเคียงข้างในวันที่เมย์ต้องการ การนัดหมายต้องพังลงในทุกครั้ง ผมขอโทษที่ตอบโต้คุณผ่านสื่อนั้น มันเป็นการกระทำที่ผมถือว่ามันไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเอาเสียเลย ผมอยากขอโทษคุณอีกครั้ง เพราะที่ผ่านมาไม่เคยได้ขอโทษเลย ต่อจากนี้หากมันยังพอมีทาง ผมอยากขอโอกาสที่จะได้แก้ไขมัน สำหรับความผิดพลาดของผม ผมไม่ใช่คนรักที่ดี และพ่อที่ดี แต่ผมพร้อมเป็นพ่อของลูกเรา พร้อมที่จะดูแลลูกของเราผมเชื่อว่ามันคงเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆสำหรับคุณ ที่ต้องเผชิญกับมันเพียงลำพัง ขอโทษที่ไปต่อด้วยกันไม่ได้ แต่สัญญาว่าจะพยายามทำหน้าที่พ่อให้ดีที่สุดเพื่อลูกของเรา ผมขอโทษนะเมรี แอมมี่ The Bottom Blues เก้าทับหนึ่งทับสองศูนย์สองสี่ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ